ดานิโอโมถ้าจะให้เชื่อมโยงกับฮันซี่ฟลิกคือเขารู้จักเขาเคยเจอกันอยู่แล้วในบุนเดสลีกา
ใช่ ใช่
แล้วถามว่าดีลเนี่ยผมถามตรงๆเลยนะ ฮันซี่ฟลิกอยากได้เองหรือเปล่า
ในวันที่แต่งตั้งฟลิกเข้ามาคุมทีมเนี่ยนะครับสื่อก็บอกนะว่าเขาก็มีจะได้อำนาจส่วนหนึ่งในการเลือกนักเตะด้วย
เออ
นะคือดีลนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย บาร์ซ่าเพิ่งมาอยากได้โอโม่เป็นแบบดีลกระต่ายตื่นตูมหรือเปล่าเพราะว่ามาเล่นดีกับสเปน ในรอบรองรอบชิงในศึกยูโร
ครับ
นะครับแต่ถ้าเอาตามข่าวจริงๆแล้วเนี่ย ต้องเชื่อไหมว่า ไปลองเปิดสำนักข่าวต่างประเทศดูอะ
อืม
โอโม่ตอนนี้ 26มันมีข่าวกับบาร์ซ่าแต่22อะ
อ่าใช่
กี่ปีแล้วอะ
โอโม่อะมันดังตั้งแต่เด็ก
ใช่นะครับมันมีข่าวกับบาร์ซ่ามาแบบ3 4 5 ปีเป็นอย่างต่ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลนี้มันเป็นดีลที่
ครับ
scout ของสโมสรอะไม่ว่าจะยุคสมัยไหนมันตามดูมาอยู่แล้ว
อืม
มันตามดูฟอร์มมาอยู่แล้วแล้วยิ่งอะมากับไลซิกปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเจ็บ
ใช่
นะเล่นน้อยเพราะว่ามีช่วงที่บาดเจ็บหนักไปนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก่อนย้อนกลับไป2ปีเนี่ยโอ้โหมันเดอะแบกเลยนะ
อ่าใช่
เล่นดีที่สุดของไลซิกคนหนึ่งเลยแล้วพอมาสานต่อกับสเปน เริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็นสำรองเบรดี้แต่พอได้โอกาสมันคว้าไว้ได้
อืมกลายเป็นโจ๊กเกอร์เลย
ใช่เป็นฮีโร่ที่พาสเปนเป็นแชมป์มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าตอนนี้นะด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิต่างๆแล้วก็ฝีเท้าเนี่ยโอโม่มันพร้อมที่จะเล่นให้กับบาร์ซ่า
เออ อืม
แล้วอีกจุดหนึ่งคือ60 ล้านยูโรอ่ะในมุมของเราเราอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่งแพงไปเพราะอะไรเพราะว่าเราไปเปรียบเราเอายึดหลักของสถานการณ์ทางการเงินของบาร์ซ่าเป็นที่ตั้ง
อ๋อ ครับ
เราเลยรู้สึกว่า60 ล้านยูโรอ่ะแพงแต่ถ้าเราเปรียบเทียบแบบ worldwide อ่ะทั่วโลกอ่ะ ตัวรุกดีกรีระดับตัวจริง
อืม
สโมสร
ครับ
นะ กับทีมชาติเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวจริงได้เพราะว่ามันก็มีช่วงที่เป็นตัวจริงในยุคเอนริเก้มันก็เป็นตัวจริงนะเล่นปีกซ้ายนะครับเพิ่งจะมาเนี่ยตอนนี้มีเปรดี้นี่แหละมันก็แบบสลับกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
นะแล้วก็3คือ อายุอยู่ในวัยกำลังพีค
อ่าใช่อีกปีสองปีเออ
26คือมันไม่ได้แก่เกินไปไม่ได้แบบ28
ใช่
29ถ้าเราเปรียบเทียบกับทีมอื่นเนี่ยยังเห็น เชลซีเซ็นกับไอโอโมโรเดียน
เออ
40 ล้านยูโร
ครับ
เราจะรู้สึกเลยว่าโอโม่60 ล้านแม่งคือถูกไปเลย
มันถูกเออ
ถูกป่ะมันคือในความรู้สึกเราอ่ะมันคือถูกไปเลย
คือมึงฉีกซองกินได้อ่ะกับอีกคนที่ซื้อเด็กมามึงต้องลุ้นว่ามันจะเกิดไม่เกิดอ่ะ
ใช่ นั่น40 ล้านแต่นี่60
เออ
ล้าน
ครับ
นะครับคือในมุมผม จำนวนเงินจะคุ้มหรือไม่คุ้มอ่ะ มันจะตอบได้ก็ต่อเมื่อมันมาแล้วมันเล่นละ
ใช
เท่านั้น
่ถูกต้องอืม
นะคือที่ผ่านมาบาร์ซ่าเจ็บหนักกับพวกดิวระดับ100 ล้านมา
ใช่
หลายดิวแล้วมามันไม่ค่อย
ครับ
work อะผมว่าการเซ็นระดับเนี้ย50-60
ครับ
ล้านอะมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่กดดันนักเตะมากจนเกินไปด้วย
มันมีอะไรเชื่อมโยงระหว่างฟลิกกับโอโมนอกจากการเคยเจอกันในบุนเดสลีกาไหมพี่แบบเขาจะใช้งานโอโมยังไงเขาวางโอโมไว้ตรงไหนเนี่ยยังมีข้อมูลตรงนี้ไหม
คือผมว่า ถ้าให้เปรียบเราไม่ได้บอกว่าเก่งเหมือนกันหรือว่าสไตล์เหมือนกันนะเราพูดในแง่ของบทบาท
อ่า ครับ
นะครับฟิกอาจจะมองโอโม่เหมือนกับจามามูเซล่า
อ๋อเป็นเวอร์ชั่นที่โตกว่า
ที่เป็น มีเทคนิคหน่อยนะคล่องตัวหน่อย
ครับอืม
นะครับแล้วก็มีทักษะเรื่องของการจบสกอร์คือโอโม่มันเป็นคนที่จบสกอร์ดีเป็นคนที่ยิงประตูดี นะครับ speed ความเร็วมันอาจจะไม่ได้แบบปรี๊ดปาร์ดคือถ้าให้วิ่งแข่งกับเฟรันตอเรสเผลอๆแพ้เฟรันตอเรสด้วย
ครับ เออ
นะครับในแง่ของ speed ความเร็วนะครับอ่ะถ้าให้เปรียบกับนิโกวิลเลียมสู้ไม่ได้อยู่แล้วเรื่องความเร็วเรื่อง
แน่นอนครับ
speed แต่ผมว่าเรื่องของ sense บอลมันไม่ได้เป็นคนยิงอย่างเดียวมันเป็นคนจ่ายได้ด้วยเป็นคน
ใช่
assist ได้ด้วยเนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบ ฟิกก็อาจจะมองเห็นความเป็นแบบมูเซล่าในตัวของโอโม ที่มาแล้วเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ นะการเล่นแบบ 4-2-3-1
อืม
เพราะว่าเล่นเป็น playmaker ก็ได้ จะโยกไปเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้เหมือนโมเซล่าเลย
เออ
ถูกปะเล่นเป็นกลางรุกได้เล่นเป็นหน้าต่ำได้หรือว่าเล่นเป็นปีกได้
ครับ
อาจจะในแง่มุมนั้นแล้วก็ด้วยราคาที่มันจับต้องได้เราลองพูดถึงคนที่มันมีอยู่ในตลาดตอนนี้คิดว่า60ล้านยูโรผมว่าโอโมก็ดูดีที่สุดในบทบาทนี้นะ
playmaker
ในบทบาทนี้
อ่า
ชาบีซิมอนน่ะ ก็แบบ80ล้านถูกไหม80-90 ล้าน นะครับหรือคนอื่นๆใครอะ ที่มันเล่นเป็น playmaker ได้ในตอนเนี้ย มันหาได้น้อยนะ
น้อยน้อยครับถ้าให้นึกเร็วๆยังคิดกันไม่ออกเลยอืม
ใช่มันหาได้น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า60ล้านยูโรกับคนที่จะมาเล่นตรงเนี้ย มันก็น่าจะดูดีที่สุดแล้ว นะครับไม่ได้บอกว่าเก่งกว่าโมเซล่านะ
อืม ครับ
อย่าไปคิดแบบนั้นคือผมแค่พยายาม ให้เห็นภาพว่าแบบมันทำไมแบบฟิกถึง
สไตล์
say yes หรือว่า approve ในดีลนี้
ก็คือเขาเคยทำงานกับมูเซล่ามาแล้ว แล้วเขาเคยใช้นักเตะประเภทนี้มาแล้ว แล้วทำไมเขาถึงดึงดานิโอโมพยายามที่จะเอาดานิโอโมเข้ามา
ใช่
เพราะเขามองว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นมูเซล่าของกูที่บาร์ซ่าว่ะ
ถูกอารมณ์ประมาณนั้น
เออประมาณนี้
ใช่
นะครับ
ความเชื่อมโยงนะ
ใช่ใช่ก็คือแน่นอนว่าการที่ต้องการตัวดานิโอโมเนี่ยมันมีเหตุผลแล้วก็น่าจะเอามาใช้จริงๆจังๆนะครับ ซึ่งตลาดรอบเนี้ย คนที่มีชื่อเด่นชัดที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นเนื้อมากที่สุดจับต้องได้มากที่สุดคือดานิโอโมนะครับสำหรับแฟนบาร์ซ่านะตอนนี้ที่ดูอยู่